พี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ น้องแนนนะคะ อดีตก็คือเป็นสาวโรงงานค่ะทำงานประจำมาก่อนเนาะก็ทำงานอยู่ในตำแหน่งโปรแกรมเมอร์ค่ะ ก็ดูแลระบบให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่อยู่โซนอยุธยา ช่วงแรกเนี่ยที่แนนทำเนี่ยแนนภูมิใจกับงานประจำของแนนมากนะคะ แนนโคตรรักในงานนี้เลย แต่พอเราทำไปเนี่ยตอนนั้นแนนทำเป็นระยะเวลา 8 ปีด้วยกันค่ะ ด้วยวงจรของเราอะค่ะ การใช้ชีวิตนู่นนี่นั่น ไม่ได้มีการวางแผน สุดท้ายเนี่ยเราเริ่มมีปัญหาเรื่องการเงินค่ะ ก็เลยพยายามมองหาอะไรก็ได้ ที่สามารถทำคู่กับงานประจำเราได้ณตอนนั้น แนนพยายามมองหาทุกสิ่งอย่าง แต่สิ่งที่แนนได้คือผ่านบนโลกออนไลน์หมดเลยเพราะด้วยโลกงานประจำแนนอะ เวลาเราเข้าทำงานนะคะแนนจะมีเวลาในช่วงหลังเลิกงาน สุดท้ายแนนมาเจอในส่วนของข้อมูล มีเวลาว่างวันละ 2-3 ชั่วโมง สามารถที่จะสร้างรายได้ได้แนนกรอกข้อมูลเข้ามาแบบนั้นค่ะ โดยที่ไม่เคยเห็นหน้าตาของคนโพสต์แบนเนอร์นั้นเลย แนนกรอกข้อมูลเข้ามาจากเป็นคนหนึ่งค่ะที่อยู่ต่างจังหวัดนะ เข้ามาทำงานอยุธยา แนนไม่เคยนั่งรถไฟฟ้าหรือ BTS แต่การที่แนนจะต้องเข้ามาเรียนรู้เพื่อแลกกับรายได้ที่แนนต้องได้อะค่ะ แนนต้องกล้าที่จะออกจากบ้าน เดินทางมาอนุสาวรีย์เพื่อที่จะมาเรียนรู้ว่าไองานที่เขาบอกว่าทำวันละ 2-3 ชั่วโมงอะได้รายได้เนี่ยวันละ500-600เนี่ยมันทำยังไง แนนไม่รู้ว่า BTS นั่งยังไง คือมาด้วย feel แบบนั้นค่ะ สังเกตว่าไอคนที่ไปก่อนหน้า มันต้องไปเอาบัตรตรงไหน เขาต้องหยอดเสียบบัตรยังไงมาด้วย feel แบบนั้นค่ะ สุดท้ายพอแนนกล้าที่จะก้าวออกมา มันทำให้แนนเจอโลกโลกหนึ่งค่ะ โลกที่เขาเรียกว่าธุรกิจเครือข่าย สังคมที่แนนไม่เคยเจอมาตลอด ตั้งแต่แนนเรียนจนทำงาน 8 ปี แต่โลกโลกใบนี้ทำให้แนนได้เจออีกสังคมหนึ่งเลย สังคมที่ ทำไมเด็กม.3 มีรายได้ 300,000 ทำไมคุณอาวัยเกษียณมีรายได้หลักล้าน ทำไมเด็กที่เรียนไม่จบมีรายได้แต่หลักแสน แล้วเราล่ะ จบปริญญาตรีนะ ทำงานตำแหน่งโปรแกรมเมอร์นะ แต่รายได้แค่หลักหมื่น วันนั้นภาพที่แนนเห็นแนนลืมมันไม่ลง ที่นี่มันคืออะไร ทำไมเขาได้รายได้แบบนี้ ทำไมมันทำให้คนคนหนึ่งมีรายได้แบบไม่จำกัด แนนถึงขั้นต้องพาตัวเองค่ะ ทุกๆครั้งที่มีโอกาส วันหยุดหลังเลิกงานสะพายโน้ตบุ๊ก1ใบ นั่งรถตู้ค่ะ เพื่อเข้ามาเรียนงานในกรุงเทพ บางวันเรายอมแลกเพราะกว่าจะได้เรียน 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม รถตู้จะหมดอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่อยู่วิชานั้นเราจะไม่ได้ ยอมตัดสินใจเป็นไงเป็นกันขออยู่เพื่อที่จะเรียนเรียนแล้วแม่งให้ได้แสนเรียนแล้วแม่งให้ได้ล้าน โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องไปนอนที่ไหน อันนั้นคือสิ่งที่เราแลกแต่ช่วงแรก มันไม่ได้รายได้นะคะ ก็ทำไม่เป็นนะ ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณในระบบต่างๆที่มีและจัดสอน แนนอยากจะตอกย้ำอีกหนึ่งเสียงว่าวันนี้การที่แนนเลือกก้าวเข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย แนนกล้าบอกว่าไม่ใช่แนนไม่มีทางเลือกแต่แนนตัดสินใจที่จะเลือกสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายค่ะ แต่ภาพที่เราเห็นสิ่งที่เราเจอ มันไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราคิด ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา7 เดือน 8 เดือน เราเคยสำเร็จในธุรกิจในระดับหนึ่ง แต่เรามีความต้องการที่ต้องการมากกว่านั้น เราเลยลองที่จะเดินหาธุรกิจบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นธุรกิจเครือข่ายเช่นกัน เราพยายามพิสูจน์มันทุกอย่างด้วยความเชื่อและความศรัทธาในวิชาชีพนี้ แต่สิ่งที่เราได้รับคือ ผลตอบรับไม่ได้มากเท่ากับที่เราต้องการ รายได้พวกเรารายได้ของตัวแนนเองแทบจะไม่มี จากคนหนึ่งที่เคยได้รับรายได้หลักแสนจากการทำธุรกิจเครือข่าย แต่ณช่วงตลอดระยะเวลา 8 เดือนเกือบ 9 เดือนมันไม่มีเลย และในวิกฤตครั้งนั้นต้องขอบคุณที่ทำให้แนนได้มีโอกาสที่โคตรจะยิ่งใหญ่และโคตรสำคัญมันคือโอกาสของการพลิกชีวิตทำให้แนนได้รู้จักบริษัทไอยาลาค่ะ แนนจะไม่รู้จักบริษัทนี้เลยถ้าแนนไม่ได้เจอพี่ทั้งสองท่านนี้ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เปิดโอกาสของแนนนั่นคือท่านอาจารย์ประพลและพี่ตุ๋มพนิตาด้วยค่ะณช่วงเวลาที่เราวิกฤต เรามองเห็นทั้งสองท่านมีรายได้เข้าตลอดจะว่าเป็นวินาทีก็ได้ เดี๋ยวก็มีลูกค้าโทรมาเดี๋ยวก็เสียเงินโอนทั้งที่เราเนี่ยเฮ้ยก็ทำออนไลน์มาเหมือนกันนะ แต่ทำไม ของเราเงียบ จนเราต้องยอมรับกับตัวเองสิ่งที่เราเชื่อมั่นและศรัทธาพิสูจน์มาตลอดบางครั้ง มันไม่ได้เราต้องยอมรับและก็กล้าที่จะก้าวไปคุยกับพี่ตุ่มปณิตาว่าพี่ทำอะไรอยู่เหรอคะพี่ขายสินค้าอะไรเหรอคะ ทำไมมีลูกค้ามาตลอดเลยมันต้องทำยังไงเหรอคะพี่เราอะค่ะแค่เปิดโอกาสที่จะยอมรับความจริงและเข้าไปเรียนรู้กับเขา วันนี้ต้องขอบคุณค่ะมันคือการพลิกชีวิต คือช่วงแรกแนนต้องบอกว่าเปิดใจกับผลิตภัณฑ์ ไม่อยากดึงดราม่า <laughs> คือวันนี้ค่ะถ้าผลิตภัณฑ์เขาไม่เจ๋งจริง ไม่ดีจริง มันไม่สามารถที่จะยืนระยะได้นานขนาดนี้ และสิ่งที่แนนพิสูจน์คือหลังจากที่เราตัดสินใจ ว่าเราต้องการเดินเส้นทางนี้แล้ว กับผลิตภัณฑ์และบริษัทของไอยรา เราก้าวแบบ 100% ตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยมีมาและเรียนรู้ถ้านับวันนี้ค่ะก็เป็นระยะเวลาเนาะ รวมๆเดือนครึ่งหรือเกือบประมาณ2 เดือน ต้องขอขอบคุณค่ะยอดขายที่ทะลุมากกว่า 400,000 บาทค่ะ และครั้งนี้ที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะที่แนนได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้กับพี่ๆทุกท่าน ในส่วนของคอร์สครั้งนี้ซึ่งมันอบอุ่นมากๆบริษัททำให้แนนมีความเชื่อมั่น มากขึ้นไปอีก จากแค่สินค้า พอเราได้มาสัมผัสเราได้มาเจอมันไม่ใช่แค่นั้นค่ะ บริษัทไอยราตอบโจทย์แนนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือ และสิ่งที่แนนเจอคือการหลอมรวมความเป็นหนึ่งระหว่างออฟไลน์และออนไลน์ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้ค่ะก่อนที่แนนจะคืนไมค์เนาะ แนนอยากจะบอกว่าที่นี่ไม่ได้เกี่ยวเรื่องอายุ ที่นี่ไม่ได้เกี่ยวเรื่องการศึกษา ที่นี่ค่ะไม่ได้เกี่ยวกับวิชาชีพที่คุณมาแต่ขอแค่ใจค่ะที่คุณกล้าที่จะไขว่ที่จะคว้าแล้วเจอกันค่ะที่มนุษย์เงินล้านแน่นอนขอบคุณค่ะ